ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Pladrawstyle อีกแล้วนะคะ ปาก็จะมาสอนวาดวันนี้จะเป็นซูชิละกันเนาะ เป็นของกินกันบ้าง โอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเข้าไปโปรแกรม ไอบิสเพ้นท์ อีกเนาะ แล้วก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ของฉัน และให้เพื่อนๆดูทางซ้ายมือนะคะ ข้างล่างมันจะมีปุ่มบวก ให้เราเลือกผ้าใบที่ สี่ต่อสาม หลังจากนั้นให้เราทำการร่างซูชิของเราขึ้นมาใน layer ที่หนึ่งตรงนี้นะคะ อ่ะ เพื่อนๆลองไปเลือกปากกา แปรงสี เพื่อนๆลองดูนะ ว่าสีไหน สำหรับปาปาว่าเป็น แอร์บัตละออง แอล โอเคเนาะ แอร์บัตละออง แอล ให้เพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนสี อืม อันนี้ก็จะเป็นสีปูพื้นของเขาก่อนเนาะ ชั้นที่หนึ่ง ใครที่อยากจะวาดแบบเอาดินสอมาร่างก่อนก็ได้เนาะ แต่ปา ปาอยากจะลอง ลงสีพื้นไปก่อนเลย อืม ปรับหัวบัตรใหญ่ได้เลยนะเพื่อนๆ จะได้แบบ ไม่ต้องมานั่งวนเยอะๆ โอเคค่ะ ต่อไปก็ให้เพื่อนๆ อ่า ไปเพิ่ม layer เป็น layer ที่สองเนาะ เพื่อที่จะทำการทาในสีชั้นต่อไปเนาะ แปรงก็ยังคงเป็นแปรงอันเดิม เราจะใช้แค่บัตรแปรงอันนี้อันเดียวนะคะ ตลอดคลิปเลย อันนี้มัน มันไอ้นี่ไป ต้องเป็นสีนี้ อืม อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวเราทำการ เราจะลบก็ได้นะเพื่อนๆ ถ้าใครแบบไม่ชอบ อ๋อ มันใหญ่ไป หรือยังไงเราก็ลบได้ อืม มันสามารถทำได้หมดแหละ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียส สีอารมณ์สีนี้ละกัน เพื่อที่จะตัดขอบข้างในนี้เนาะ อ่ะ ไปเพิ่ม layer ก่อน เป็น layer ที่สาม เพื่อที่จะไปเพิ่มสีดำข้างในนะจ๊ะ ใหญ่ไปเล็กไปก็เพื่อนๆก็ดูตามความเหมาะสม ปาขอดูบัตรหน่อย อยากได้ฟุ้งกว่านี้อีกอะ ละอองเอล นี่ นี่ก็กลับไปแก้ได้ ไม่เป็นไร เราเลือกบัตรผิดแล้วก็เปลี่ยนบัตรได้ อ่ะ กลับไปวาดที่ layer ของเขาเลยเนาะ อืม ต่อไปก็ ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหน้าเหรอ เป็นไส้ละกัน ก็ไปบวกเป็น layer ที่สาม เพื่อที่จะ สร้างไส้ให้น้องเขา ในนี้เขาก็จะมี สดใสหน่อย เขาก็จะมีผัก อยู่หลายชนิด อืม มีทั้งสีเขียว สีเขียว สีแดง โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆก็ค่อยๆวาดไปด้วยกันเนาะ เขียวเพิ่มขึ้นมา อืม ไปก็เป็นสีแดงแล้วกัน เป็นอารมณ์แบบเป็นเนื้อ สีแดงสดชึ่ง อืม โอเค แล้วก็น้องเขาจะมีความแบบ เป็นตรงนี้เป็นเนื้ออะไรสักอย่าง อย่าเปลี่ยนสีฉันสิ อ่ะ อืม โอเค แล้วอ่ะเดี๋ยวเรา จะวาด ตรงนี้ ขอบเขาขอบเขา อืม บวกเป็น layer ที่สี่ไปเลยจ้า มาเพิ่มสีส้ม สีส้มก็ นี่เลย แล้วแต่เพื่อนจะชอบว่า อยากได้สีประมาณไหน อืม ค่อยๆลงสีไป หรือว่าจะลองเทก็ได้นะ อ่ะ อืม ได้หมด ตึ้ง กลับไปดู layer นี้ ที่หนึ่ง แล้วก็ดูดสีนี้ เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้น เราทำไม ผิด layer เหรอ โอเค อืม เดี๋ยวมาวาดเม็ดข้าวกัน เป็นเพิ่มเป็น layer ที่ห้าเนาะ เม็ดข้าวขอเป็นสีออกขาวๆหน่อย อืม ทำเป็นจุดๆ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นลวดลายเนาะ ของน้องคนนี้ อ่ะ ไปทำเป็นสีขาวก่อน บวกเป็นสีขาว ไปไล่สีเล็กก่อน เพื่ออะไร เพื่อที่จะ นี่ลากเส้นเงา ก่อนหนึ่งเส้น แล้วเดี๋ยวใหญ่ ไม่เอาขาวจั๊วะนะ เอาเป็นแบบ อ่ะ วาดเสร็จแล้วเราก็ลบได้ ที่มันเป็นส่วนเกินนะ เราลบออกให้หมดเลย แก้ไขได้หมด อืม แล้วเดี๋ยวก็ใส่ไข่ปลาลงไป อ่ะ ไป layer ที่ ห้า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเพิ่ม ดูสี เพื่อที่จะใส่เป็นไข่ปลา ใหญ่ๆหน่อย นี่ก็เป็นซูชิของเรานะจ๊ะ อืม เอาอย่างนี้ก็โอเคเนาะ สวยดีแล้วแหละ ไหนขอแบบมีขอบ เออ เอางี้ดีกว่า โอเค แต่เราไม่ต้องแบบไปถูเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจ กดถูกใจ กดคอมเมนต์ให้ปาเนาะ ก็ปาจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ